ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่า hopper ที่เราเตรียมมาตั้งหกสี่กว่าอันเนี่ย มันจะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ด ตอนที่ ยี่สิบห้า มั้ง ไม่ก็ก็ใกล้ๆเคียงอะนะฮะ ไม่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 ได้ห่างกันมากเนาะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วกันนะฮะ แล้วก็กลับมาในรอบหลายเดือน <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ฮะเรานะจะมาทำสิ่งที่เขาเรียกว่า ระบบปั๊มสูบปูบปูบปูบ item ขึ้นอะนะฮะ <laughs> อะไรปูบปูบปูบคืออะไรนะ ไม่ใช่ขี้นะฮะ ปูบอันนั้นมันเออเนาะ ไม่ใช่ขี้นะ โอเค ตอนนี้เรามี hopper เหลือจำนวนหนึ่งเลยนะฮะ ลงดีๆ ไม่เป็นเออ นั่นแหละนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีสองทางฮะ จะมีกล่องหนึ่งเป็น bone meal นะฮะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็นเหล็ก อ่า คุณเข้าใจถูกแล้วฮะ โอเค ไหนดูซิเหล็ก ว้าวว้าวว้าวมีแค่นี้เองเหรอ น่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่า อย่างแรกฮะ เราจะขุดรอบๆนี้ออกก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นที่ขุด silk touch ป่ะโอ้ย silk touch ด้วยเฮ้ย เออ ดีเจริญเจริญ เป็นที่ขุด silk touch โอเค นะ จะได้ขุดกระจกได้นะฮะ แต่ก็จะเสียวๆกันตรงนี้เลย นะฮะ อ่า กระจก โอ้ กระจก โอ้ no ไม่เป็นไรนะ กระจกซื้อ เอ็น พี ซี ได้นะฮะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้หายากอะไรเนาะ เออ แค่ขอให้เราไม่ร่วงลงลาวาก็พอนะฮะ ว้าว โอเค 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเรานะฮะ ขุดบริเวณริมแม่น้ำนี่ก่อนแล้วกันนะฮะ เออ ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้มันก็จะโดน hopper อันนี้ด้วยดิ แล้ว hopper นี่มันโดนทำไงอะเนี่ย คือถ้า hopper ตัวนี้มันโดนด้วย มันก็คือจะไม่เก็บเข้าคลังเลย มันจะไปอันนี้เลยอะนะ อ๋ออ๋ออ๋อใช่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  ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ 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 ถ้าสมมุติว่าเราเอามาวางอย่างนี้ มันก็เหมือนกับการดูด item ก็คือสรุปแล้วมันก็จะไม่ได้ stuck ของเลย อ่า แต่ยังไง priority ของเรานะฮะ ก็จะต้องมาก่อนอยู่แล้วนะฮะ คือต้องมีเหล็กใช้ก่อน พอไม่มีเหล็กปุ๊บถึงจะ stuck เข้าคลังได้นะฮะ เราดึงมาจากกล่องแรกก่อนแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะฮะ เพื่อความรวดเร็วในการเอ่อจะได้ทำฟาร์มเหล็กจบเร็วๆเนาะ เราเราเราจะเน้นที่ priority ของกล่องหลักนะฮะ ส่วนไอ้กล่องที่เหลือพวกนี้นะฮะ มีไว้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> เออ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ก็ดึงมันร่วมมาใช้ด้วยกันได้เนาะ งั้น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 เราเอาลงไปอีกหนึ่งระดับ โอเค เราจะใช้จุดร่วมกันนะฮะ คือมันจะดึงไปใช้พร้อมๆกันนั่นเองเนาะ งงไหม ไม่งง อืม อ่าถ้างงก็ดูไปแล้วกันนะฮะ ก็จะเข้าใจเองนะฮะ เออ โอเคดังนั้นนะฮะเราก็ทำแบบนี้ไปนะฮะ คือ priority มันต้องมาก่อนอยู่แล้วนะฮะ เออ priority ของกล่อง quick success นะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องงงนะฮะ อะไร success success อะไรนะ ช่างมันเถอะนะฮะ <laughs> อย่าไปใส่ใจนะฮะ มันเป็นเรื่องยุ่มยิ้มนะฮะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มนะฮะ แล้วเวลาเราอุดเราอุดยังไงเนี่ย เออ นั่นดิ แล้วเวลาเราอุดเราอุดยังไงอะ เออ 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 ขุด เออ ทำแล้วก็ลืมคิดไปนะฮะ อย่างนี้ก่อน อ่ะ เราอุดนะฮะ อุด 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 นะฮะ อุด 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 อุดให้หมดเลยนะฮะ เขียนฮะ เราจะต่อมาอย่างนี้นะฮะ อุ้ย ส่วนไอ้คลังพวกนี้มันเพิ่มมาจากไหนนะฮะ ก็ไปทำหลังไมค์เอานะฮะ เออ โอเคนะ จบนะ เคลียร์ เคลียร์ทุกปัญหาจริงๆนะฮะ เออ ไอ้ มันติดอ่ะ ว้าว เออ เกลียวกราด เกลียวกราด อ่ะ hopper มีจำนวนมหาศาลฮะ บอกเลยนะฮะ ไม่กลัวฮะ ไม่กลัว ไม่กลัวลอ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 ชึบชึบชึบโอเค ส่วนของตรงนี้นั้นเอายังไงดี เคลียร์เราข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เสียวฮะ เสียว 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 เสียวอะไร เสียวตกนั่นแหละนะฮะ เสียวเดี๋ยวตายฮะ เดี๋ยวตายนะฮะ ชุดเกราะก็ไม่มีฮะ เลเวลก็สูงนะฮะ เดี๋ยวหายหมดเลยนะฮะ หายไปในพริบตานะฮะ ปิ้งนะฮะ สาด สาดกริ้งเลยนะฮะ โอ้ โอเคฮะ เราจะ เออ จริงๆไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ เราก็ เออ ไม่เป็นไรนะฮะ เราเป็นคนที่แบบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องยากนะฮะ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสิ ทำ ถ้า ถ้า ถ้าเรื่องเล็กก็คือต้องทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ เออ งง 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 งงกับคำศัพท์ตัวเองนี่แหละนะฮะ มันจะต้องลำเลียงจากนี้ จนมาถึงตรงนั้น นะ เออ มันจะต้องลำเลียงมาถึงตรงนั้นนะฮะ โอเคนะฮะ เราขุดเป็นร่องน้ำก่อนนะฮะ แหม ฟาร์มเหล็กเรานี่ คือจริงๆถามว่าอนาคตสามารถสร้างเพิ่มได้ไหม สร้างได้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสร้างต่อเองนะฮะ ทำได้ฮะ ทำได้ ทำได้นะฮะ ขยับ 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 เข้ามาสิ กระซัก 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 <laughs> ภาษาอะไรของเราเนี่ย ตรงนี้ฮะ เรากะจะวางเป็น dropper นะฮะ เราปักทอดเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ ถึงมันจะกลมกลืนไปกับอันอื่นก็เถอะนะฮะ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ปักอะไรเลยนะฮะ เออ ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็น dropper นะฮะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ โอเคฮะ เราจะทำตรงนี้ก่อนนะฮะ คือทุกทีแล้วไอ้พวกฟาร์มแบบเนี้ยนะฮะ แบบไอ้คลังอย่างเงี้ยนะฮะ เรามักจะทำหลังไมค์ฮะ แต่ครั้งนี้ฮะ เราทำสด อ่ะ ทำสดเลยนะฮะ ถามว่าทำไมไม่วนตรงนี้ให้เสร็จทีเดียวเลยนะฮะ แล้วค่อยมา คือมันจะเปลือง hopper ฮะ มันจะต้องมาวิ่งมาอย่างนี้อีกนะฮะ แล้วก็ชึบนะฮะ แหกโค้งเข้าไปนะฮะ มัน มันเสียเวลาฮะ แล้วก็เปลือง hopper ด้วยนะฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะ เอาไว้อย่างนี้ดีที่สุดนะฮะ อืม คือจริงๆแล้วเราไม่ควรจะให้มันวนครบเลยนะ เออ ไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็วนครบแล้วอะ <laughs> คือจริงๆแล้วมันแล้วแต่ดีไซน์นะฮะ คือเราอยากจะทำแบบนี้นะฮะ ประหยัดได้ประหยัดนะฮะ อยากจะทำแบบนี้เนาะ โอเค แต่จริงๆใครทำแบบอื่นได้ไหมได้นะฮะ มัน มัน มันทำได้เหมือนกันนะ มันมีดีไซน์ที่หลากหลายฮะ มันไม่ได้ fix ตายตัวนะฮะ คือใครๆก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเกม Minecraft เป็นเกมที่ไม่ fix ตายตัวนั่นเองนะฮะ โอเค Very good โอเค มา ถึงตรงนี้ต่อนะฮะ ตรงนี้อุดไปก่อน อุดไปก่อนเพื่อความสวยงามนะฮะ เราก็จะได้มาจัดวางระบบกันถูกนั่นเองเนาะ คาดว่าเหล็กที่ต่อจากคลังข้าพเจ้านั้นมันน่าจะไปรออยู่ณจุดปลายทางนะฮะ เดี๋ยวอุดอุดปิดทางก่อนปิดทางปิดทางนะฮะ เนี่ยคาดว่าจะมาค้างตรงนี้ นี่ไงมาค้างเต็มเลยนะฮะ ตรงนี้นี่แหละ เหนื่อยใจจริงๆนะฮะ ที่จะต้องทำเนี่ย ไม่ทำได้ไหม นั่น ปิ้ว ลวงโลกไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ เราอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทางตรงนี้ฮะ ยังไงก็ต้องได้ทุบฮะ แล้วก็หินจะเสียไปก็ช่างมันนะฮะ เนื่องจากว่า stone brick เรามีเยอะเนาะ โอเค โอเคฮะ ค่อยๆต่อไปนะฮะ ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าข้างล่างเป็นลาวานะฮะ แล้วเราก็อยากจะแบบเก็บธรรมชาตินะฮะ เก็บบรรยากาศธรรมชาติเอาไว้อย่างเงี้ยนะฮะ เห็นลาวาตุบตับตุบตับตุบตับนะฮะ ที่พร้อมที่จะฆ่าตายได้เลยนะฮะ ว้าย วางผิดเลย no hop hop เอาไงดี เอาไงดี ทิ้งมันไปไหม เอาไงดี เอาไงดี ลงไปเอา ลงไปเอา เออ ลงได้นี่ ชึบ อืม นะฮะ ตรงนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ แล้วเราจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ขึ้นยังไงเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ อ้าย ติด แหม่ อะไรนี่ อะไรกันเนี่ย เอ่อ ทำบันไดมารับหน่อยดิ <laughs> อ่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราทำบันไดนะฮะ ทำบันได ทำบันได เนี่ยแหละ บันไดของเรานะฮะ สุดยอดไหมล่ะ เออ นี่ เห็นไหม บันไดเราสุดยอด เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะฮะ เจ๋งนะฮะ ไม่ใช่เจ๋งนะฮะ นะฮะ ต่อดีๆฮะ ต่อดีๆ hopper หมดนะฮะ ไม่ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะฮะ ว่า hopper ที่เราเตรียมมาตั้ง หกสิบสี่ กว่าอันเนี่ย มันจะ อู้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  โอ้ย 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 ไม่ลงลาวาก็บุญแล้ว โอ้ย มา โอเค เสบียงพร้อมแล้วนะฮะ เสบียงบ้าอะไรล่ะเฮ้อ นะฮะ เร็วนะฮะ ขาไม่หักก็บุญแล้วนะฮะ เกมนี้นะฮะ สุดยอดเนาะ เออ นะฮะ อู้อู้ ใช่ใช่ ขุดไปเลยนะ ขุดไปเลย ช่างมันนะฮะ บล็อกกากๆนะฮะ <laughs> เออ จริงๆก็แอบเสียดายอยู่นั่นแหละนะฮะ แต่ก็มัน มัน มัน มันเป็นงานที่ต้องลงทุนฮะ ต้องแลกกันนะฮะ แหม เมื่อกี้นี้เกือบตายกันเลยทีเดียวนะฮะ ตายแหวก แอก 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 นะฮะ โอ้ ในที่สุดมันก็มาถึงขั้นนี้แล้วสินะ ขั้นที่เราไม่สามารถจะหวนกลับไปได้อีกแล้ว เหมือนภาคอะไรอะไรบางอย่างเลยเนาะ ภาคการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ เนาะ โอเค เอ่อ เรา เราขุดตรงนี้ไปเลยนะฮะ bye bye นะ bye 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 โอเคนะฮะ เมื่อกี้เกือบตายนะฮะ เออ รอดมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เก่งจริงๆเลย อ่าโอเคนะฮะ ห้องเรานะฮะก็กลับมาเป็นปกติ ไม่มีอะไรเลย อ่า เหล็กก็ค่อยๆมาเนาะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำสิ่งที่เขาเรียกกันว่า dropper ฮะ ทำไมไม่ทำ dispenser จริงๆ มันทำได้ไหมทำได้ฮะ มันไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนาะ ดังนั้นเราทำเป็น dropper ดีกว่านะฮะ dropper เนี่ยนะฮะ จะต้องมี cobblestone นะฮะ cobblestone cobblestone เย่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 ไอ้ไม่พอ มันต้องมีประมาณสัก ยี่สิบ อันนะฮะ เพราะว่าเออฟาร์มของเราสูงประมาณ ยี่สิบ บล็อก ประมาณนะ ประมาณ อาจจะเกินนิดนึงฮะ จำจำไม่ค่อยได้นะฮะจำเลขไม่ได้นะฮะ คือตอนสร้างก็คือสร้างตาม อุ้ย เยอะไป เออต้องมี Nether Quartz อะ Nether Quartz คอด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 โอ้ดวงจันทร์นะฮะ ราตรี เงียบเหงา เหงาเศร้า เศร้าจริงๆ เศร้ามากๆ reset เตียงสักหน่อยนี่อื้อหือนิสัยดีจริงๆ เหยียบย่ำเหยียบย่ำ <laughs> เหยียบตัว เอ็น พี ซี เล่นนะฮะ เอ็น พี ซี ไม่ร้องไห้ด้วยนะฮะ ไม่โวยวายด้วยนะฮะ ไม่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 โกรธด้วยนะฮะ เออ เหยียบเหยียบได้นะฮะ ไม่ตายฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าตีแค่แค่แค่สะกิดฮะ แบบแบบแปะมืออย่างเงี้ย แปะมืออย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห ลดราคา เอ้ย ขึ้นราคาของทันทีเลยนะฮะ บอกว่าทำร้ายฉันทำไม อะไรอย่างงี้นะฮะ <laughs> แต่ไปเหยียบนี่ไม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 ่ถือเป็นการทำร้ายนะฮะ งงไหม <laughs> เออ นั่นแหละ อ่ะนอนสักนิดนึงนะฮะ โอเคไปละ บ๊ายบาย <laughs> ถ้าเราคนดีอย่างนี้นะฮะ แย่ง เอ็น พี ซี นอนไม่พอนะฮะ แถมยังทำรบกวนการนอน เอ็น พี ซี ด้วยนะฮะ แต่ว่า เอ็น พี ซี ฮะ นอน เนาะ ถึงเวลานอนก็นอนฮะ เวลาคนมาปลุกก็ตื่นฮะ <laughs> เป็นเด็กดีจริงๆนะฮะ ความเป็นเซียนที่เรียนมานะฮะ เออ เซียนที่เรียนมานะฮะ โอเค โอเค ไม่ใช่ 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 เนี่ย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  โอ้โห stick มีแบบมหาศาลบาลาไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ ทำมาสัก สิบแปด อันแล้วกัน โอเค แล้วก็เอา stone ออกมานะฮะ มันจะต้องมีอันนี้สอง อุ้ย เอ้า มันใช้แค่อันเดียว เมาเมาเมา อันนี้ก็ใช้เยอะหน่อยนะฮะ โอเค ไป ปิ้ว นะฮะ ไม่ตายนะฮะ ไม่ตาย ไม่ตาย วัดแล้ว วัดแล้ว โอเคฮะ เราจะทำ dropper ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ จริงๆ เราถามว่าเราจะทำเป็นแบบแท่งเหล็กเนี่ย เออ มันก็แท่งเหล็กก็สวยดีเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาแท่ง เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเราเอากระจกมา มาดันอย่างเงี้ย แบบดันอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราเราบล็อกในก็อัดแน่นไม่ใช่กลวงนะ แล้ว item มันพ่นขึ้นมาปุ๊บ มันจะเหมือนกับบล็อกบล็อกมันจะดันให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย มันก็ได้นะ เออ แต่ว่าเราจะเอาเข้ากล่องยังไง เออ คิดแล้วคิดอีกนะฮะ มันมันยากฮะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ อย่างนี้ว้าย หันหน้ามาทำไม น่ากลัว นะ ตรงนี้บล็อกเหล็กนะฮะ ขุด ขุดออกฮะ ตรงนี้อะไรอ่ะ นี่ก็บล็อกเหล็กเหรอ โอ้ บล็อกเหล็กเหมือนกันแฮะ นี่ฮะ นี่คือที่วางกล่องของเราฮะ สวัสดีซอมบี้ ซอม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  ไม่มีฮะ ไม่มีขวานฮะ หนีฮะ หนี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 นะฮะ ไม่มีขวานฮะ โอเค ระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ ตรงนั้นฮะคือเศษ เศษ <laughs> นั่นคือเศษ เศษซากปรักหักพังของเราฮะ ขุดออกฮะ ขุดออก ลวงโลกกันเถอะที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ โอเค ส่วนตรงนี้ฮะ เราจะทำเป็นวงจรฮะ ส่วนถามว่าไอไอตัวของอะไรนะ bone meal เนี่ย เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจจะสร้าง ต่อมใกล้ๆกันนะฮะ ต่อม นะ อาจจะสร้างใกล้ๆกันเนาะ โอเคฮะ แต่ว่าณเวลานี้ฮะ เราจะเอาส่วนของอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ อืม เราเอาเอ็นมาฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้อันนี้เราแค่เอาแค่เอ่อส่วนของฟาร์มอันนี้ก่อนนะฮะ ฟาร์มเหล็กนะฮะ เอาเออไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มเหล็ก เอาส่วนของเหล็กไปกินก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวส่วนอื่นค่อยตามมาทีหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทำ redstone torch หน่อยนะฮะ เนื่องจากว่า redstone torch เนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะฮะในการที่จะปั๊มไอเทมขึ้นข้างบนนะฮะ แล้วจะพูดแรปไปไหนนะ ลิ้นพันนะ อู้ redstone block มีตั้งเยอะแยะนะฮะ จะเกิดแก่เจ็บตายก็ช้าการกันนะ โอเค ลิ้นพันฮะ ยอมรับนะฮะว่าลิ้นพัน เชื้อไม่ตายก็บุญแล้วนะฮะ บอกเลยนะฮะ ส่วนตอนนี้เราจะทำเป็นวงจรวนลูปนะฮะทำอย่างนี้เนาะ ทำอย่างนี้ อุ้ย เอ่อ อย่างนี้ อย่างนี้ เออ เจริญ โอเค นะฮะ เออใช้เป็นบล็อก target นะฮะ เนี่ยเห็นไหมไฟมันจะจิ้มเข้าอันนี้ได้ด้วยนะฮะ เออ เนาะ แล้วก็วาง redstone torch เข้าไปอย่างนี้ฮะ อ่า โอเค ยัวเป็นไร เราเป็นอะไรเสียงเราเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไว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 ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ ต้องต้องอย่างนี้เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวนะ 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 บล็อกจะพอหรือเปล่าก่อน เออ นะฮะ ใครมีแบบ เอ่อ ไปป่า jungle แล้วมีแบบแพนดงแพนด้าไปเจออะไรมาอย่างนี้นะฮะ ใช้ scaffolding ได้เลยนะฮะ ดีมากฮะ ดีดีดีนะฮะ บอกเลยนะฮะ มันจะต่อได้สะดวกสบายกว่านี้อีกนะฮะ แล้วก็ไม่เปลืองบล็อก แล้วก็ไม่เปลืองที่ขุดด้วยนะฮะ บอกเลย คือเพียงแต่ว่าเรายังไม่เคยไปแค่นั้นเองนะฮะ เราก็เลยไม่มีเนาะ โอเคปะจบไหม จบ จบเลยนะฮะ ยังไม่เคยไป นะ เออ ลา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  โอเค ของมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ เราลืมลืมด้วยนะ เอาเราลืมเอากล่องมา เอ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ โอเค แล้วตรงนี้ก็เอามาเป็นกล่อง กล่องฮะ กล่อง กล่องอยู่ไหนกล่อง โอ้โหลนลานมากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องมาปิด ปิดหลักฐานนะฮะ อ๋ออ๋อใช่นะฮะ ถ้าเป็นหลักสูตรของเราเนี่ยนะฮะ เราจะมีการห้ามเลือด เอ้ยไม่ใช่ ห้าม redstone ตรงนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยเราจะจะมีหลักสูตรแบบนี้ฮะ ก็คือห้าม redstone ตรงนี้นะฮะ แบบโอเค หยุดนะ stop ปุนะ มัน มันอันนี้เกินไปนะฮะ มัน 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 มันไม่ทันฮะ มันไปไม่ทันนะฮะ ของมันจะค้างค้างนะนะ ของมันจะค้าง หยุด stop ปุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ไฟมันก็จะเออเออนิดนึงนะฮะ น่ามันมันเร็วไป มันเร็วไป มันก็วงลูปไม่ทันอ่ะ เออ วงจรไหมฮะ วงจรไหมนะฮะ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละไหมละ อ่า ไหนลองเอา target block ออกดิ แล้วถ้าเราเอาเป็น block cobblestone อย่างงี้ ไม่ใช่ cobblestone ฮะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ target target นะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ โอ้ย มืน เอาช่างมันเถอะ อ่า นั่น วงจรค้างเลยนะฮะ เออเลย อ่า นะฮะ วงจรค้างฮะ อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ เราลืมให้มันวนลูปตัวเอง แหม มึนอีกแล้ว นะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ มึน มึนทั้งวันเลยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เออ อ่า นั่น เออเลยนะฮะ เออ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะฮะ วงจรนะฮะ มันก็ดูทำงานได้ดีนะ แล้วมันก็ไหม้อีกแล้ววงจร เออ ใช่ ข้างบนมันจะทะลุเป็นน้ำพุเลยนี่ เอาตายแล้ว กล่อง กล่อง ไม่มีกล่อง เดี๋ยวไอเทมข้างบนก็หายหมดแล้ว โดนซอมบี้ขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นั่น โอ้โห ไอเทมกระจัดกระจายนะฮะ อ่ะ อย่างนี้ เอากล่องมาอย่างนี้นะฮะ มันก็จะได้เข้ากล่องไปเนาะ ข้าวกล่อง เออ อะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้โห เหลือหนึ่งเลือด เกือบตายนะ เกือบตาย นั่น วงจรไหมฮะ คือมันเหมือนกับทำงานเร็วไปนะฮะ เราก็ควรจะแบบ เอ่อ ให้มันช้าลงอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจะทุบออกฮะ เพื่ออะไรนะฮะ เราก็จะวางเป็นเฮ ไม่ใช่เฮ วางเป็น target box เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อความประหยัดนั่นเองนะฮะ ประหยัดในงบประมาณเนาะ งบประมาณเรามีจำกัดนะฮะ โอเคฮะ เราก็จะห้ามเลือดอย่างนี้นะฮะ เลือดอย่าเพิ่งเข้ามานะ อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสั่งกันไม่ได้นะ ฮัลโหล โอเค คือมันจะมีปัญหาแน่นอนฮะ ถ้าสมมุติว่าไอเทมมันเข้ามาเยอะเกินทีเดียวนะฮะ อุ้ยอุ้ยลืมลืมลืม แหม ก็ว่าทำไมมันไม่ไป ถ้าเป็นอย่างเงี้ยวงจรมันก็จะช้าฮะ ช้าแล้วยังไงฮะ มันก็จะปั่นต่อไปได้อย่างไร้ที่ตินั่นเองนะฮะ อ่า มันไม่มีปัญหาฮะ ก็คือเมื่อกี้มันวงจรมันทำงานเร็วไปจนช็อตไปเลยนะฮะ เนี่ยมันก็จะปิ๊บวิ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 บทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนข้างบนฮะ มันก็จะมีในส่วนที่เก็บเหล็กนั่นเองนะฮะ นี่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 ต้องพาไปดูเลยนะฮะ วาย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 ผิดชั้นผิดชั้นนะฮะ เน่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 เห็นไหมเหล็กมันก็จะเข้ามาเก็บเก็บด้วยนะ เก็บในนี้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ส่วน ส่วน เอ่อ เดี๋ยวนะ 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 โอเบเบ ในส่วนของตรงนี้ฮะ เรานะฮะ จะทำเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าสมมุติว่าของมันเต็มคลังแล้วอ่ะ จะสั่งไอเทม เอ่อ ระบบนี้นะครับว่าหยุดอย่าขึ้นมาอีก ไม่งั้นระบบช็อตนะฮะ ทำยังไงนะฮะ ทำอย่างนี้ฮะ ลงไปสลับสลับกันแบบนี้นะฮะ ถึงมันจะสลับไม่ได้ก็เถอะนะฮะ ก็จะสลับไง เออ นี่นะฮะ มันจะวนไปอย่างนี้นะฮะ มันจะวนลูป เฮ้ย ไม่ได้ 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 เราอาจจำเป็นจะต้อง เออ หันไปอีกทางหนึ่งแล้วกันนะฮะ คือเนื่องจากว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนวงจรตรงเนี้ยนะฮะ แล้วมันจะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะฮะ เออ เพื่อความปลอดภัยฮะ เพื่อความปลอดภัยของวงจรเนี่ยแหละนะฮะ กลัววงจรเจ๊งนะฮะ เออ สร้างแล้วเจ๊งอีกนะฮะ เออ ไม่เอา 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 ไม่ ไม่พูดดิ ไม่พูด ไม่พูด โอเค โอเค นะ เราจะวนมาฝั่งนี้แทนแล้วกันเนาะ อ่า แล้วเราก็จะขุดตรงนี้ฮะ แล้วก็จะทะลุลงไปในหลังคาฮะ ตรงนี้ฮะ เอ่อ มาลองรับนิดนึงเนาะ อ่า ตรงนี้ฮะ คือ คือเราให้พื้นที่แค่หนึ่งบล็อกก็พอนะฮะ เนื่องจากว่า redstone มันใช้พื้นที่ไม่เยอะเนาะ โอเค ส่วนที่เหลือฮะ เราไปทำข้างล่างกันนะฮะ เอ่อ ตรงนี้อุดไม่ได้ฮะ ตรงนี้อุดไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะวงจรเจ๊งนะฮะ โอเค ชึบ ชึบ เปิดประตูแบบเซียนเท่านั้นนะฮะ ถึงจะทำได้อะไรอย่างนี้ ตรงนี้จริงๆแล้วควรจะหาอะไรมาอุดนะฮะ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวไอเทมแปลกปลอมนะฮะ มันจะลงไปในไอ้นี่เนาะ hopper นะ มัน มัน มันไม่โอเค มันไม่โอเคนะฮะ ยังรุนแรงเลยนะฮะ เมื่อกี้วงจรไฟถึงตรงไหนอะเอ่ย ฮัลโหล อ่า โอเค วงจรถึงตรงนี้เนาะ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด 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 อันนี้หลังคา งานตรงนี้นะฮะ อุ้ย อุ้ย ไอเทม ไอเทม เอามา ไอเทมดินมา โอเค ตรงนี้ redstone ถึงตรงนี้ สิ้นสุดตรงนี้นะฮะ เราก็จะให้มันลงมาอีกหนึ่งบล็อกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ โอเค แล้วมันก็จะวนลงมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็แปะเข้าไปนะฮะ แล้วมันก็จะวนลงมาอย่างนี้ แปะเข้าไป แล้วก็มันก็จะวนอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม pattern มันมีแค่เนี้ยนะฮะ คือ คือมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ มันก็วนไป เออ ลืมนับ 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 ข้างบนละหนึ่ง สอง ขึ้นไปนับดีกว่านะ โอเค ตรงนี้เป็น comparator หนึ่ง อันนี้ redstone สอง อันนี้ redstone สาม อันนี้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้วนะฮะ แปด แปด แล้วไงต่อ แปด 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 นะฮะ ตรงนี้เนาะ ใช่ไหม มึน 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 แปด นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เก้า คือนับให้ครบ สิบห้า อะฮะ เนาะ นับให้ครบ สิบห้า นะฮะ อุ้ย redstone เจ๊งเลยนะฮะ โอ้ย สร้างเละไปหมดเลยเนี่ย มัน มันเป็นการสร้างที่ยากนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเองนะฮะ เอาใหม่ฮะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ แปด เก้า เก้า ตรงนี้เป็น สิบ อ่า แล้วก็จะวนไปตรงนี้นะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง จริงๆน่าจะมาด้วยกันเนาะ เออ นี่ สิบเอ็ด สิบสอง นะฮะ ตรงนี้ข้างล่างนี้ฮะ เป็น สิบสาม แล้วมันก็จะติดฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น สิบสี่ ตรงนี้ฮะ สิบห้า ครบแล้วนะฮะ ครบ ครบนะฮะ สิบห้า ครบ ครบแล้วไงต่อฮะ เราก็จะจำเป็นจะต้องมี comparator นะฮะ วางอย่างนี้ฮะ อ่า ทำเพื่ออะไร เพื่อเป็นการกระจายสัญญาณต่อนั่นเองเนาะ แล้วก็ไป หนึ่ง ใหม่นะฮะ เออ มันติดอันนี้อ่ะ อืม อ่าเราเราไปฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ เราให้ comparator ไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะ โอเคหนึ่งนะฮะสามนะฮะอ่าโอเค ตอนนี้เราลงมาพื้นได้แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงไหนเอ่ย ตรงตรงสามนะฮะสี่เนาะสี่นะฮะ เดี๋ยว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 สักครู่หนึ่งนะฮะ ฉากค่อนข้างปวดหัวนะฮะ สี่ ห้านะฮะ หก เอ่อใช้เอ่อ comparator ให้คุ้มที่สุดนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดแปด แปดนะฮะเก้า แล้วก็ สิบ อย่างนี้ โอเค ได้ปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม่ได้ก็ลองดูนะฮะลองดูด้วยนะฮะ อ่ะ อ่ะวงจรโอเคใช้ได้นะฮะ แล้วส่วนไอ้เสานี้นะก็ไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะฮะ <laughs> เนาะโอเคฮะ คืออย่างนี้ฮะ โอ้โหทำไมมันเละอย่างเงี้ย <laughs> ก็อะไรไม่รู้นะ ออกเป็นเนื้อกออกมาเต็มเลยนะฮะ คือข้างบนมันครบเต็มกล่องปุ๊บ มันจะปล่อยสัญญาณไฟออกมาได้ สิบห้า บล็อกเต็มฮะ ซึ่งเนี่ยวนหนึ่งเจอสิบห้าให้ที่เพิ่งมา redstone repeater ไปหนึ่งอันนั้นนะฮะ ก็คือเป็นการกระจายสัญญาณนะว่า อ่ะ redstone หลังจากนี้นะ ไม่จำเป็นจะต้องนับให้ถึง สิบห้าละไอ้พวกเนี้ยไม่ถึง สิบห้า ก็ไม่เป็นไรฮะ ข้างบนต้องถึง สิบห้า ให้ได้นะฮะ ถ้าไม่ได้ก็คือต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมานั่นเองนะฮะ คือทำเป็นเขาวงกตเลยนะฮะ <laughs> เอายังไงให้ได้มันครบ สิบห้า นะฮะ เพื่อว่าพอมันจะได้ตรวจจับได้ว่า พอของในกล่องนี้เต็มแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ อ่ะ ครบสิบสี่ ครบทุกช่องเลยนะ แล้วมันถึงจะปล่อยสัญญาณเต็มที่ฮะ แล้วตรงนี้มันก็จะเริ่มทำงานฮะ แล้วก็ลงมาลงมาลงมาบอกว่า อ่ะ วงจรปั๊ม หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ตรงนี้ก็จะหยุดปล่อยไอเทมเข้ามาด้วยนะฮะ เพื่อกันวงจรเอ๋อนั่นเองนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะฮะ คร่าวๆนี้ก็ฟังดูยากเช่นกันนะฮะ โอเคฮะ เราก็เดินกลับขึ้นทางนี้นะฮะ เพื่อดูว่ามีวงจร โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปแก้หลังไมค์แล้วกันเนาะ เอาเอาเป็นว่านะฮะ ตอนนี้ฮะ วงจรของเราเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชื่อใช้งานได้แล้วนะฮะ มีเหล็กให้กินแล้วนะฮะ อร่อย นะ ไม่ใช่ละ อ่ะ มันก็จะมีเหล็กอยู่ในนี้นั่นเอง ซึ่ง เอ่อ ซอมบี้ไม่อยากไฟอ่ะ เนี่ย พอมันครบ สิบห้า บล็อกปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปข้างล่าง แล้วก็สั่งว่าหยุดปั๊มไอเทมขึ้นมาได้แล้วของมันเต็มนะฮะ แล้ววงจรเรามันก็จะหยุดทำงานนั่นเองนะฮะ แล้วมันก็จะทำให้ไม่มีปัญหาในการแบบพอเราหยิบปุ๊บนะฮะ คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าสมมุติเวลาเราหยิบปุ๊บนะฮะ เนี่ยหยิบของในกล่อง คือของมันกล่องมันเต็มแล้วมันสั่งวงจรข้างล่างนี้ pause ไปนะฮะ เวลาเราหยิบไอเทมออกปุ๊บ วงจรมันก็จะ อันเนี้ยมันก็จะไม่ถึง สิบห้า บล็อก มันก็จะอยู่ที่ สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราหยิบไม่เยอะนะ มันก็จะให้มันปั๊มไอเทมขึ้นไปต่อ แล้ววงจรนี้ก็จะ run ได้ตามปกติฮะ แต่ถ้าสมมุติเราไม่มีวงจรตรงนี้ล่ะ แบบวงจรแบบ กันไฟกระชากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนในชีวิตจริงอะเนาะ ถ้าไม่มีตรงนี้ทำไงล่ะฮะ มันก็จะกลายเป็นว่า มันจะพยายามสูบอะสูบให้ได้อะคือถึงข้างบนจะเต็มฮะมันก็จะสูบฮะแล้วเป็นยังไงฮะไอเทมเหล็กจะค้างอยู่ตาม dropper พวกเนี้ยเต็มเลยนะฮะมันจะค้างอยู่ในพวกนี้เต็มเลยแล้วถ้าเวลาเราสมมติเราหยิบออกจากกล่องปุ๊บไฟมันไม่ครบสิบห้าบล็อกใช่ไหมอ่าอย่างนั้นอะ คือพอเวลาเราหยิบของออกจากกล่องเพราะเราไม่มีไฟเนาะถ้าเวลาเราหยิบของออกจากกล่องฮะมันก็จะสูบขึ้นมาไม่ได้หรือถ้าสูบได้ก็จะมีปัญหาตามมามากมายก็คือเราจะต้องมาแก้ซึ่งถ้าใครที่แบบรู้ตัวว่าโอ้โหใช้เหล็กทุกวันเลยโอ้โหทุกวินาทีต้องใช้เหล็กตลอดเลยนะฮะทำอะไรก็แล้วว่ากันไปเนาะแบบต้องใช้เหล็กตลอดเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ ต้องหยิบตลอดเลยนะฮะคือไม่มีวันเต็มไม่มีวันแบบสต็อกคลังอยู่เต็มกล่องแน่นอนอะไรอย่างงี้นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องมีระบบกันไฟกระชากได้ก็ได้นะฮะอันนี้ขอตั้งชื่อว่ามันเป็นระบบกันไฟกระชากแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ฮะต้องมีฮะเพราะอะไรนะฮะ เป็นการส่งข้ามบล็อกฮะซึ่งไฟตรงนี้ก็จะได้นะฮะบนบล็อกนี้ก็จะได้นะฮะตรงนี้นะฮะถ้าสมมติตรงนี้ เนี่ยไฟไฟไฟมันก็จะออกมาตรงนี้ด้วยนะฮะ เอ่ออะไรอย่างนี้ดีกว่านะฮะคือถ้าสมมติเราจ่ายไฟอย่างนี้ชึบนะฮะไฟตรงนี้ก็จะออก ตรงนี้ก็จะออก ตรงนี้ก็จะออก ตรงนี้ก็จะออกข้างล่างก็จะออกเช่นกันฮะอ่า ข้างล่างไฟก็ออกนะฮะดังนั้นแล้วนะฮะเราก็เลยทำแบบนี้นะเพื่อเป็นการประหยัดนั่นเองเนาะ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้นะไฟก็จะมาข้างล่างแล้วมันจะทำให้วงจรทั้งหมดเนี่ยหยุดทำงาน ตัวนี้ก็จะค้างตรงนี้ก็จะค้างคือตรงเนี้ยมันจะแบบ อ่ะ hopper หยุดปล่อยมาให้ dropper dropper ก็จะไม่มีปัญหาก็จะปลอดภัยนั่นเองคือมันหยุด dropper ไม่ได้นะเออโอเคเราก็ไปหยุดที่ hopper แทนเนาะอ่ะเดี๋ยวความสวยงามอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปจัดในเบื้องหลังแล้วแล้วกันนะฮะแล้วก็ในเบื้องหลังฮะเดี๋ยวค่อยมาทำในส่วนของ bone meal ด้วยนั่นเองนะฮะอ่ะแต่ทั้งหมดนี้ก็คือสาระยามเช้าวันนี้ฮะ อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ดตอนที่ยี่สิบห้านะฮะในการที่เรานะฮะได้ทำการเอ่อสูบไอเทมขึ้นไปเก็บเหล็กนั่นเองนะฮะอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือสาระยามเช้าวันนี้พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ